สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่าน และสวัสดี เอฟ ซี ทุกคน ผมแบกิวจะพาไปชมทุ่งหญ้าสวนา ซึ่งเป็นบ้านของผมเอง และเป็นอาณาเขตของเมีย ซึ่งเมียเป็นอะไรที่น่าพิศวงมาก เธอจะดุร้ายมาก ในวันนั้นของเดือน อาวุธที่อันตรายที่สุดของเมียก็คือปากของเมีย เธอจะขุดคุ้ยอดีตปัจจุบันมาด่าคุณ โดยที่คุณไม่มีโอกาสได้พูดแม้แต่ครั้งเดียว
บอกให้เก็บหญ้ามานั่งจมอย่างนี้ ไปหาเก็บหญ้ามาแล้วมาเล่นอย่างแถวนี้
เมียใส่มาเก็บหญ้าครับพี่น้อง จ่มดูครับ บอกว่ามื้อใดสิเก็บให้จักเทื่อครับพี่น้อง จ่มได้จ่มดี ไม่รู้จะบ่นอะไร เออ เนี่ยครับ เก็บหญ้าครับ เก็บหญ้า ต้องเก็บให้นะครับ บ่นมากครับพี่น้อง แต่ว่าเมียก็จ้างครับ บ่ฮู้ว่าสิจ้างจักบาท ให้มาเก็บให้อ้ายก่อนครับ กับลูกชาย ต้องเก็บให้เพิ่นก่อนครับพี่น้องครับ จัดครับ จ่มคักจ่มแน่พี่น้อง นี่แหละครับ มนุษย์เมีย มนุษย์เมีย จ่มจ่ม บ่ฮู้จักสิจ่มอิหยังครับ เออ จ่มได้จ่มเช้าจ่มแลง จ่มคักจ่มแน่ เว้าแรงก็บ่ได้ ค้อนใส่หัว หมดแห้งแล้วครับพี่น้อง เมื่อยครับ ขนหญ้ากับลูกชายนะครับผมอ่ะมื้อนี้จากลาไปก่อนครับเหนียวตนเหนียวโตพี่น้องเอ้ยไปอาบน้ำซะก่อนครับ ขอให้พี่น้องรักษาสุขภาพในเด้อนะครับ ปราศจากโควิดครับ รักษาสุขภาพกันสุขุสุขคนครับ ออกจากบ้านก็ใส่แมสนะครับ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะครับ ล้างเจลแอลกอฮอล์นะครับ ดูแลสุขภาพเจ้าของนำแน่ครับ ช่วงโควิด มื้อนี้จากลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับมื้อนี้สำบายดี สวัสดีครับ